สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ประจำวันที่ สอง มีนาคมครับ
ค่ะ รายการที่นำข่าวยอดนิยมบนเว็บไซต์ Manager Online ค่ะ มานำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมกัน
นะครับวันนี้รูปแบบเปลี่ยนไปสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
อืมนะคะ
ครับนะฮะ
ไม่เป็นไร มีความแปลกใหม่บ้าง
เราต้องเปลี่ยนกันบ้างนะ
อา
ใช่ เดี๋ยวจะเบื่อหน้า
ครับเดือนใหม่
ครับ
กันเดี๋ยวจะเบื่อความเป็น
แล้ว
อืม
รูปแบบเดิมๆ
เออนะ
อา
นะคะ
ครับก็ต้องมีแบบว่ามีมีกล้องเล็กกล้องใหญ่อะไร
ครับ อ
ใช่ใช่
อย่างนี้นะให้ดูแบบ
า
ค่ะอืม
ว่าดูมีเทคนิคนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
<chuckles>
นะครับมากันที่ข่าวดีกว่าครับสำหรับวันนี้เราก็ยังมีเรื่องราวนะฮะที่น่าสนใจมากมายเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะ อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นข่าวฮอตมากเรื่องแรกนี่ถือว่าฮอตแบบ
เรื่องแรกนี่โอ้โหสำหรับใครเนี่ยที่ชอบถ่ายภาพแนวหวาดเสียวต้อง
เออ
อ้อ
บอกว่าดูกรณีนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
โอ้ครับ
ยังไงครับยังไง
มันน่ากลัวมากค่ะ สื่อต่างประเทศค่ะเปิดเผยภาพเหตุการณ์สยองที่ห้างสรรพสินค้าออชาร์ดเซ็นทรัลในสิงคโปร์ค่ะ เมื่อหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยยืนหัวเราะแล้วก็พูดคุยหยอกล้อกับเพื่อนสาว ก่อนที่ฝ่ายหญิงค่ะได้หยิบโทรศัพท์มือถือของตนเองเนี่ยขึ้นมา เพื่อบันทึกภาพวิดีโอ Snapchat ค่ะทำเป็นกระโดดจากระเบียงลงสู่เบื้องล่าง
อา
แต่ทว่าระเบียงค่ะกลับไม่สามารถรองรับน้ำหนักได้ เพราะว่าทำมาจากพลาสเตอร์บอร์ดค่ะ
อื ม
เป็นเหตุให้เขาเนี่ยตกลงกระแทกพื้นจากความสูง สี่ ชั้น
อ
ได้รับืบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาค่ะ
ม โอ้โหนะครับบางทีแบบว่านะ
อ๋อครับ
อืม
การจะทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องมั่นใจก่อนว่าเฮ้ยมันมันรองรับ
อืม
มันมันปลอดภัย
ได้หรือเปล่า
นั่นน่ะ
ไหม หรือว่า
และคือ
สิ
เอาทางที่ดีคืออย่าอย่าทำดีกว่า
สี่ชั้นนะ
อื
ใช่
ม
โอ้
เออ
คุณพระครับผม
ค่ะ
ครับ
ต่อกันที่เรื่องราวนี้นะฮะเป็นเรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศแน่นอนครับ
อืม ค่ะ
สำหรับกรณีที่รัสเซียครับรัสเซียเนี่ยเขาก็ไปถล่มที่ซีเรียนะครับ
อืม
อ๋อครับ
อืม
ปราบปราม ไอ เอส กันไปนะครับแต่ว่าพอดีนะครับเขามีรายงานมาว่าถล่มผิดที่
ค่ะ อ้าว
อ้าว
เออนะครับเรื่องนี้ครับ
เสียอย่างงั้น
โอ้ตายแล้ว
ทางด้านของผู้บัญชาการกองกำลังผสมขับไล่กลุ่มก่อการร้าย
เออ
ไอ เอส ของสหรัฐอเมริกาในอิรักครับเปิดเผยว่าฝูงบินเครื่องบินรบนะฮะของรัสเซียได้ทิ้งระเบิดใส่กลุ่มนักรบครับที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ อืม
ในหมู่บ้านขนาดเล็กหลายแห่งทางในเมืองอันบาฟครับทางภาคเหนือของซีเรียครับ
ค่ะ
จนมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งครับซึ่งเชื่อว่านะครับรัสเซียเนี่ยสังเกตเห็นนักรบ ไอ เอสครับกำลังเคลื่อนตัวออกนอกพื้นที่
อืมอืม
อ
ครับก็เลยเข้าใจผิ
ค่ะ
ืม
ดครับว่ากองกำลังที่เข้ามาใหม่นั้นเป็นพวกฮิญาตเหมือนกันครับ
อ๋อ อืมอืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยบนภาคพื้นคือกองกำลังบางส่วนของพันธมิตรอาหรับซีเรียหรือว่า เอส เอ ซี
อื
โอ
ครับโอ้โหนะฮะ
้ ครับ
ม
ก็เป็น
อา
เรื่องที่ไม่น่า
อืม
ยังไงดี
เกิดขึ้น
ใช่ใช่
นั่นน่ะสิครับมีผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ
ครับผม
ปิดท้ายเบรกนี้นะครับ มาดูธุรกิจใหม่ของตระกูลมหากิจสิริ
อืม
หรือที่รู้จักกันดีก็คือเหมือนกับว่าเป็นตระกูลอ่า
เน็ตกาแฟเน็ต
อืม
ประมาณนั้นนะ
กาแฟ
อืม
ฮะ เมื่อเขานะฮะ ได้รับสิทธิ์แฟรนไชส์ซีพิซซ่าฮัท
ค่ะ
เอ้าเป็นเจ้าของพิซซ่าฮัทแล้วเหรอ
อืม
ก็ไม่ก็คือเหมือนเป็นแฟรนไชส์อีกทีนึงนะ
อืม
ถือ
ครับ
อืม
ถือลิขสิทธิ์แฟรนไชส์อ๋
ใช่ครับโดยทางด้าน
อืม
อ
ของบริษัท พี เอช Capital
ค่ะ
ธุรกิจในเครือข่ายของเจ้าของ Nestle คุณประยุทธ์มหากิจศิรินะครับ รับสิทธิ์เป็นแฟรนไชส์ซีแบรนด์พิซซ่าฮัทในไทยนาน สิบ ปีนะฮะ แล้วก็จะต่อสัญญากันทุกๆ สิบ ปี
อืม
โดยจะเป็นผู้ที่ลงทุนบริหารจัดการทั้งหมดจากบริษัทยำเรสเตอรองอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย
อืม
ค่ะ
ตามนโยบายพิซซ่าฮัททั่วโลกที่จะให้ทางแฟรนไชส์ซีรับ license ดำเนินการลงทุนแทนที่ยำเรสเตอรองจะเป็นคนลงทุนเองเมื่อก่อนนะฮะ
อื ม
ครับ
ก็ไม่ได้ดำเนินการลงทุนในไทยเองแล้ว ด้านผู้บริหารอย่างคุณเฉลิมชัยมหากิจสิรินะครับ
ค่ะ
ระบุว่าธุรกิจอาหารเป็นหนึ่งในธุรกิจที่บริษัทมองว่ามีการเติบโตที่รวดเร็วและความผันผวนน้อย โดยวางเป้าหมายระยะยาวอีก สี่ ปีจะเปิดอีก หนึ่งร้อย สาขารวมกันเป็นเกือบเกือบ สองร้อย สาขาเลยทีเดียว
อืม
ข่าวนี้อะไรครับอะไรฮะ
ก็อ่า ก็ก่อนหน้านี้นะฮะยำเรสเตอรองเพิ่งจะให้ เค เอฟ ซี นะฮะ ให้แฟรนไชส์ไปบริหารต่อ
อืม
อืม อันนี้ก็เป็นคิวของพิซซ่าฮัทบริษัทเดียวกัน
อืม
แต่ในข่าวนะฮะในข่าวนะฮะมีการคอมเมนต์กันเยอะมากเลยฮะ
อืม ค่ะ เนาะ
ฮะ
คอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องร้าน
หลากหลาย
อ๋อ
เรื่องอาหารอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไปดูกันได้เพราะว่าคนดูเยอะมาก
ประมาณนั้น ใช่
ใช่
จริงๆ
ใช่ใช่
ฮะ
ครับ
ค่ะส่วนช่วงหน้าจะมีข่าวอะไรฮอตฮิตบ้างนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ